www s-amulet เสนอรายการตำนานพุทธคุณ เรื่องเล่าพระเกจิอาจารย์ดัง วัตถุมงคลสุดขลัง นำเสนอโดยอาจารย์ชาติ ราชครู อิติปิโสภควา ปิสัมระโล ปุสัตพุทธ นารายณ์เกลื่อนสมุทร มีคุณหนักหนา ภาวนาแล้วทำของน้อยให้เป็นของมาก ข้าวสารแสนทนาน ข้าวปลาพลาหารบริบูรณ์ เงินทองโภคทรัพย์ มากมายเกลื่อนสมุทร ดุจนารายณ์นั่งเมือง พระคาถาอาราธนาตะกรุด นารายณ์เกลื่อนสมุทรของพระเดชพระคุณหลวงปู่เช้าอัตจิตโต แห่งวัดห้วยลำไย ซึ่งตะกรุดนารายณ์เกลื่อนสมุทรจะเป็นของดีประจำคลิปนี้ที่ผมอาจารย์ชาติ ราชครูเสาะแสวงหามาเพื่อประชาสัมพันธ์ให้ท่านได้รับรู้รับทราบว่าหลวงปู่เช้าอัตจิตโต ยอดพระเกจิอาจารย์ในดวงใจของผมทนายชาติ ราชครู ท่านได้สร้างได้ทำได้เสกตะกรุดสุดวิเศษชนิดนี้ขึ้นมาฝากเอาไว้ให้เป็นสมบัติทิพย์เป็นของมีค่าหาประมาณมิได้ มอบแก่ผู้ที่มีบุญสัมพันธ์ผู้ที่มีบารมีต้องกันกับเคล็ดวิชานารายณ์เกลื่อนสมุทรกับบารมีของหลวงปู่เช้า คุณเอาไปบูชาด้วยความเคารพศรัทธาย่อมจะนำพาชีวิตของคุณและครอบครัวไปสู่ความสุขความเจริญได้อย่างแน่นอนที่สุดครับ ว่าถึงตะกรุดนารายณ์เกลื่อนสมุทรกันก่อนเป็นกลบทเป็นยอดของดีของหลวงปู่เช้าท่านเลยทีเดียวตะกรุดดอกนี้พระยันนารายณ์เกลื่อนสมุทรสร้างตามตำราพิชัยสงคราม หลวงปู่เช้าท่านอธิษฐานจิตปรกปลุกเสกอย่างเต็มกำลังมีพลังพุทธคุณใช้ฟังให้ดีนะครับใช้ในการเปลี่ยนแปลงชีวิตเปลี่ยนแปลงดวงชะตาคุ้มครองป้องกันภัยได้สารพัดป้องกันศัตราวุธอุบัติเหตุเพศภัยแก้การทำมาหากินไม่ขึ้นคงกระพันชาตรีเป็นมหาอำนาจผู้คนนับถือยำเกรงเสริมดวงหนุนชะตามหาทรัพย์เสริมยศเลื่อนตำแหน่งคนดวงไม่ดีคนดวงตกดวงแตกดวงแยกดวงพังไปหามดหาหมอที่ไหนเขาทำนายทายทักว่าดวงไม่ดีต้องทำพิธีนู่นนี่นั่นสารพัดสารเพหมดเงินหมดทองไปมากมายแก้ได้บ้างไม่ได้บ้างไม่เป็นไรครับมาเจออาจารย์ชาติมาเจอผมแล้วแล้วยิ่งกว่านั้นได้มารู้จักบารมีของหลวงปู่เช้าวัดห้วยลำไย รับรองว่าเรื่องร้ายจะคลี่คลาย เรื่องดีจะทวีคูณเพิ่มพูนทรัพย์สมบัติยิ่ง อธิษฐานจิตขอในสิ่งที่มุ่งมา่ปรารถนา ก็จะได้สมดังใจปรารถนา ผมปิดตำราแล้วนะ <laughs> อ้าวคุยตามภาษาผมดีกว่า อันว่ากลบทนารายณ์เกลื่อนสมุทรของหลวงปู่เช้าวัดห้วยลำไยที่ท่านเอามาทำเป็นตะกรุดเนี่ยนะครับ มีคุณวิเศษจริงๆ ไม่ค่อยเคยพบเคยเจอในตะกรุดหรือในตำรับตำราที่ไหน กลบทนารายณ์เกลื่อนสมุทรมีคุณอย่างไร ภาวนาทำของน้อยให้เป็นของมาก มีคุณอย่างไรทำของน้อยให้เป็นของมากท่านทราบไหมเอ่ย ตามตำรับตำราโบราณนะคัมภีร์พิชัยสงครามเลยนะในตำรามหาเวทฝ่ายพระนารายณ์ของคัมภีร์พิชัยสงคราม ว่าด้วยการแต่งพลนี่แต่งพลแต่งทัพโบราณเลยท่านว่าเอาไว้ว่าเป็นพระยันวิเศษในการบันดาลความสำเร็จความสมหวังดุจนารายณ์นั่งเมือง เกลื่อนสมุทรมากล้นพ้นประมาณสิริสวัสดิ์มหามงคล เกลื่อนกล่นมากล้นสมุทรไทย อำนาจข้าไทยมากล้นหนักหนา ยศถาบรรดาศักดิ์อีกศักดินาทรัพย์สินนานาเกลื่อนกล่นเนืองนองคิดหวังสิ่งใดเป็นไปตามประสงค์หากจิตจำนงจักสมใจปอง คนน้อยว่ามากมากมีสิ่งของเพชรนิลเงินทองเกลื่อนท้องสมุทรไทย ตำราการแต่งคนแต่งพลว่าด้วยทำให้ศัตรูเห็นว่าคนน้อยเป็นคนมากพระตำรานี้ท่านว่ายังความอุดมสมบูรณ์ให้กับผู้ที่มีเมื่อหลวงปู่เช้านำมาสร้างนำมาทำเป็นตะกรุดนารายณ์เกลื่อนสมุทรของน้อยเป็นของมากทรัพย์สินเงินทองน้อยกลายเป็นมีทรัพย์สินเงินทองมากตำราท่านว่าดุจดังพระนารายณ์นั่งเมือง พญานั่งเมืองก็หมายความว่าสิริสมบัติสมบูรณ์พูนผลสำเร็จเสร็จสิ้นสมดังใจปรารถนาตะกรุดนารายณ์เกลื่อนสมุทรดุจเทวดามาประสิทธิ์ท่านผู้มีฤทธิ์พิทักษ์รักษา ปิสัมละโลปุสัตพุทธาปวงเทพเทวาอวยชัยให้พรนี่สาธุสาธุสาธุตะกรุดดอกนี้ไม่ใหญ่ไม่โตครับขนาดประมาณ3นิ้วลงพระยันด้วยแผ่นตะกั่วเสกแล้วหลวงปู่เช้าท่านให้ควั่นเป็นเชือกจานพระยันเอาไว้เป็นสัญลักษณ์นารายณ์เกลื่อนสมุทรนี่เป็นของดีดีอย่างไร ดีทางด้านคุ้มครองหนุนดวงชะตาดีทางด้านเสริมส่งชีวิตดวงที่ว่าจะตกโอ้ยกลุ้มใจคนดวงตกดวงชงในแต่ละปีแต่ละปีเนี่ยต้องไปหาหมอต้องไปทำพิธีกัน ท่านจะมีของแก้นะครับคนดวงตกเนี่ยคุณจะตกด้วยเรื่องอะไรจะชงจะนู่นนี่นั่นสุดท้ายท้ายสุดมีดาวบาปพระเคราะห์ที่รับเคราะห์ที่เป็นโต้โผใหญ่มีราหูกับเสาแค่นั้นจะทำมาค้าขายไม่ขึ้นดวงตกหน้าหมองหน้าคล้ำหยิบจับอะไรเป็นขาดทุนเงินขาดทุนทองเพื่อนฝูงลูกน้องเบิร์นหน้าหนีเจ้านายไม่รักไม่ใคร่นะมีดาวบาปพระเคราะห์เนี่ยพระเสาร์พระราหูเข้าแทรกเข้าเบียน ไม่ว่าจะอยู่ในทุกสถานภพใดๆเนี่ย เสาราหูนี่ถือว่าเป็นจำเลยหลักเลยทีเดียวดังนั้นแก้ยังไง แก้ยังไงแก้ก็ต้องแก้อาศัยบารมีของมหาเทพพระนารายณ์ซึ่งเป็นผู้ขจัดปัดเป่าเป็นผู้ทำลายพระราหูพระเสาร์นี่เป็นเทพนพเคราะห์พระนารายณ์ทรงจักรสุทัศนจักรไปปราบราหูราหูเกรงกลัวฤทธิ์เดชไม่กล้าสู้คุณวิเศษของตะกรุดนารายณ์เกลื่อนสมุทรท่านว่าดุจดั่งนารายณ์นั่งเมืองก็หมายความว่ามั่นคงแข็งแรงคือนั่งเมืองคุมเมืองคุ้มเมืองเป็นผู้บังคับบัญชาระดับสูง เกษียณสมุทรนั่งเกษียณสมุทรทุกภัยไม่มีบรมสุขอยู่เหนืออวมงคลอยู่เหนือเหตุเพศภัยต่างๆอยู่เหนือราหูอันเป็นสุดยอดดาวบาปพระเคราะห์ได้ท่านจึงบอกว่าคุ้มครองป้องกันภัยดวงตกดวงแตกดวงแยกดวงพังคุ้มได้ยิ่งไปกว่านั้นก็เปลี่ยนดวงชะตาได้อีกด้วยซ้ำคงกระพันมหาอำนาจตะกรุดดอกเล็ก3นิ้วนี่แหละครับดอกแค่นี้เองหลวงปู่เช้าท่านทำวิชาเอาไว้โอ้โหเสกเอาไว้อย่างดียิ่งยิ่งดีตะกรุดดอกนี้เป็นตัวแทนฝ่ายพระยันของพระนารายณ์เป็นตัวแทนสิ่งที่เป็นมหาเทพดุจเทวดามาประสิทธิ์ท่านผู้มีฤทธิ์พิทักษ์รักษาเลย นี่หลวงปู่เช้าท่านทำมอบเอาไว้ให้ดังนั้น สำรวจตัวเองดูหน่อยตัวท่านก็ดีญาติโกโหติกาญาติสนิทพี่น้องลองดูหน่อยดวงตกดวงแตกดวงแยกดวงพังอันนี้เป็นยังไงไม่ต้องบอกท่านรู้เองผู้ที่ต้องธรณีสารเป็นอย่างไรเมื่อก่อนนี่มีอุบาทคัมภีร์ดูอุบาทอุบาทพระเสาร์อุบาทพระจันทร์อุบาทนารายณ์อุบาทพระการเยอะแยะมากมายเลยรวมความเนี่ยถ้าจะนับอุบาทนี่เยอะแยะแต่รวมความได้ว่าลองดู ผมเรียกสั้นๆว่าผู้ที่โดนธรณีสารต้องธรณีสาร คุณจะทำน้ำมนต์รดก็ได้ น้ำมนต์ต้องธรณีสารรดก็ได้ หรือจะเอาตะกรุดหลวงปู่เช้าเนี่ยทำน้ำมนต์ก็ได้ หรือว่าคุณจะบูชาพระในทางเสริมดวงอย่างเช่น พระเสริมดวงที่ตำรับตำราของหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วท่านสร้างท่านทำจากไม้โพนิพพานก็ได้ แต่ว่าหาของแท้จริงยากเต็มทีเอานี่แหละครับง่ายๆเลยตะกรุดนารายณ์เกลื่อนสมุทรของหลวงปู่เช้านี่แหละ ถ้ามีบุญสัมพันธ์ ถ้าบาปเคราะห์ไม่มาก ไม่ล้นจนเกินไป เป็นคนธรรมดาเราๆท่านๆเนี่ยแก้ได้ชนิดที่เรียกได้ว่าค่อยๆฟื้นยืนยงคงมั่นอยู่ ค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆด้วยบารมีของตะกรุดนารายณ์เกลื่อนสมุทรด้วยบารมีของหลวงปู่เช้าอัตจิตโต หลวงปู่เช้านี่ท่านเป็นพระธรรมดาใช้คำนี้ก็ได้ เป็นพระหลวงปู่ชลาชลาแก่ๆแต่ทว่าท่านมีบารมีสูง มีบารมีสูงขนาดไหนก็ขนาดว่าในปีหนึ่งตอนที่ท่านทรงสังขารอยู่ท่านเจ้าคณะจังหวัด มากราบมาเป็นประธานในการบำเพ็ญทักษิณาถวายหลวงปู่เช้ามากราบแล้วก็บอกว่าเบื้องบน เล่าให้ฟังนะเล่าให้ฟังเบื้องบนบอกให้มากราบหลวงปู่เช้าที่นครสวรรค์เนี่ยมีหลวงปู่องค์หนึ่งชื่อหลวงปู่เช้าชื่อหลวงปู่เช้าเนี่ยให้มากราบท่านก็มากราบในว่าท่านเจ้าคณะจังหวัดท่านก็คงจะเป็นพระที่บำเพ็ญวิปัสสนารู้อานัตสัญญาณจากเบื้องบนได้ก็มากราบจริงๆแล้วหลวงปู่เช้านี่ใครท่านได้กราบท่านในสมัยที่ท่านดำรงสังขารอยู่คุณก็จะเห็นว่าเรื่องมักน้อยปฏิบัติตนสมกับเป็นพุทธบุตรเนี่ยหลวงปู่เช้าที่หนึ่งเลยกุฏิที่ท่านอยู่หมาแมวเข้าได้เป็นปกติไก่เข้าได้เป็นปกติ ไก่นี่มากินมาล้อมหน้าล้อมหลังท่านหมาแมวมาล้อมท่านก็ไม่มีความรังเกียจเดียดฉันรักท่านฉันอาหารเสร็จนะคลุกข้าวโปรยไก่ให้หมาให้แมวกินเนี่ยเรียกว่าบำเพ็ญทานบารมีจิตใจท่านสบายหน้าตายิ้มแย้มดวงตาท่านใส กระจ่างดวงตาแบบนี้อาจารย์คุณลุงหมอสมสุขบอกว่าเป็นตาแบบรัศมีพรหมเป็นตาแบบหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคเป็นตาแบบหลวงปู่ครูบาขันแก้ววัดสันพระเจ้าแดงตาหลวงปู่เช้าเนี่ยใสสว่างเหมือนตาเด็กเนี่ยใสเหมือนน้ำค้างใสเหมือนตากวางเลยแต่แท้ที่จริงแล้วเนี่ยบารมีธรรมที่ท่านแสดงออกมาทางดวงตาก็ดีทางการกระทำทางวัดปฏิบัติก็ดีเนี่ยทำให้เห็นว่าท่านเป็นพระบริสุทธิ์พระแท้จริงๆผมประทับใจหลวงปู่อยู่เรื่องหนึ่งนะนี่เล่าให้ฟังเลยท่านทำงานนะครับท่านกวาดวัดท่านถากหญ้าท่านช่วยพระฉาบปูนท่านทำสารพัดเนี่ยวัยท่านเนี่ย80-90 ก่อนที่จะมรณภาพเนี่ยท่านช่วยพระถือว่าท่านออกกำลังกายด้วยและท่านก็ช่วยพระกวีกวาช่วยเหลือพระเลยถือว่าเป็นกิจการของศาสนาเนี่ยท่านไม่มีเงินไม่มีทองท่านก็เอาแรงเข้าช่วยโอ้โหนี่อยากกราบทุกวันนี้ยังอยากกราบอยู่เลยไม่มีเงินไม่มีทองเป็นหลวงปู่แก่ๆอยู่วัดไม่มีสมบัติอะไรเอาแรงเข้าช่วยท่านช่วยจน กระทั่งท่านโดนมีดฟันโดนเฉาะที่ขาที่เท้าท่านนะครับโดนเฉาะที่เท้าท่านท่านเฉยให้ไปหาหมอท่านบอกท่านไม่ไปพระเณรก็เอามาช่วยกันเอายามาใส่ที่ขาท่านนะมาใส่ที่แผลแล้วท่านก็โอ้ท่านน่ารักมากท่านเอาผ้ามาพันแผลท่านเอาผ้าพันแผลท่านนะแล้วท่านเอาเชือกปอเชือกพลาสติกเชือกปอเนี่ยมาผูกให้ผ้าเนี่ยไม่หลุด น่ารักแล้วก็ท่านก็ไม่ได้มีทุกขเวทนาอะไรนะดำรงตนอยู่แบบปกติเลยแล้วรองเท้าท่านคุณไปดูเถอะรองเท้าท่านไม่รู้นี่วัดเขาเก็บไว้หรือเปล่า รองเท้าแตะท่านโอ้เป็นรอยดำเพราะท่านใส่ทำงานหลวงปู่เช้านี่ท่านเป็นพระแท้จริงๆหลายๆคนก็มองว่าโอ้โหท่านเป็นพระแท้อย่างหนึ่งแต่ท่านมีดวงจิตที่ใสสว่างกระจ่างมากถามว่ารู้ได้ยังไงก็มีคนเอาเหรียญที่ท่านปลุกเสกเป็นเหรียญเสมาเล็กรูปเป็นเหรียญเสมาเล็กรุ่นแรกเนี่ยมาลองถ่ายด้วยกล้องอะไรกล้องออร่าที่มันมีแสงออร่าถ่ายแล้วจะมีแสงออร่าได้นะครับในวัตถุซึ่งมีพลังพุทธคุณหรือว่ามีพลังงานแฝงเนี่ยปรากฏว่าถ่ายเหรียญของท่านเป็นพลังงานสีเหลืองเจิดจ้ามากแล้วก็มอบภาพถ่ายนี้ให้เป็นสมบัติของวัดห้วยลำไยไว้ผมพูดถึงตะกรุดนารายณ์เกลื่อนสมุทรแล้วก็มีอีกรุ่นหนึ่งที่เป็นตะกรุดสุดวิเศษที่จริงท่านทำตะกรุดเอาไว้ไม่ได้กี่รุ่นแล้วครับพูดถึงนารายณ์เกลื่อนสมุทรผมก็นึกถึงตะกรุดมหาปราบของท่านได้ตะกรุดมหาปราบเนี่ยเป็นตะกรุดธงชาติถักเป็นแบบธงชาติเลยคือน้ำเงินขาวแดงขนาดประมาณ5นิ้วอันนี้ก็มีคนถามอยู่เหมือนกันผมก็จะตอบในคลิปนี้เลยว่าเหมาะสำหรับการปราบปรามเหมาะสำหรับการต่อสู้กำจัดอวมงคลพวกอาถรรพ์ต่างๆมีคนโดนคุณโดนของ หมอเรียกเป็นหลักหลายหมื่นเลยนะมาปรึกษาผมบอกเอาตะกรุดธงชาติหลวงปู่เช้าไปลองใช้ดูพกติดตัวดูแล้วก็อาราธนาบารมีหลวงปู่เช้าเขาบอกเขาไม่เคยไปกราบเลยผมบอกองค์นี้ดีคุณเชื่อได้เลยเขาก็เชื่อผมเสียเงินค่าตะกรุด นิดหน่อยนะเช่าไปแล้วเขาก็ดูผลนะครับหมอก็โทรมาเร่งยิกยิกยิกจะแก้เมื่อไหร่จะแก้เมื่อไหร่หมออยากจะแก้ให้แก้คุณแก้ใสให้ปรากฏว่าคล้องตะกรุดอยู่กับตัว ไม่เกิดเหตุการณ์ใดๆขึ้นเลย ไม่มีรู้สึกว่ามีอะไรมาแฝงไม่ได้ทำตัวเกลี้ยวกล่อมตาขวางเหมือนก่อนปรากฏว่าหายไปซะเฉยๆอย่างนั้น นี่เล่าให้ฟังนึกขึ้นได้ตะกรุดธงชาติคือตะกรุดมหาปราบแล้วตะกรุดที่แนะนำคุณในคลิปนี้คือตะกรุดนารายณ์เกลื่อนสมุทรมีฤทธิ์ดุจเทวามาประสิทธิ์ท่านผู้มีฤทธิ์มาพิทักษ์รักษานั่นเลยเชียวครับของดีๆแบบนี้ผมจึงอยากแนะนำว่านี่คือของดีที่คุณควรจะมีนะในยุคนี้สมัยนี้วิทยาศาสตร์ก้าวหน้าแต่ถ้าว่าคุณไสยฝ่ายต่ำการเชื่อถือเรื่องโชคเรื่องลางเรื่องดวงตกดวงชงยังมีอยู่มีก็ต้องแก้แก้ก็ต้องแก้ให้ถูกแก้โดยใช้ตะกรุดนารายณ์เกลื่อนสมุทรของหลวงปู่เช้า นี่แหละครับเอาของดีๆอย่างนี้ถ้าคุณอยากจะได้คุณกรุณาชมคลิปต่อไปให้จบในตอนท้ายของคลิปจะมี QR code กับเบอร์โทรศัพท์ขึ้นมาเพื่อติดต่อสอบถามได้โดยสะดวกครับคลิปนี้คงจะจบเพียงเท่านี้ก่อนจากขอประสาทพรให้คุณผู้ฟังทุกท่านจงสิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิลาโภชโยนิจังพุทธังรักษาธัมมังรักษาสังฆังรักษาสตูบีทาวินาสันติผมอาจารย์ชาติ ราชครูลาไปก่อนครับสวัสดีครับ